ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เศร้า เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละพี่น้องบ่รู้ว่ามื้อนี้เกิดอะไรขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แต่แอดมินสาวบัวแบ้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้ผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี ไม่ว่าเรื่องราวดราม่าที่ถาโถมเข้ามาจะหนักหนาแค่ไหน ก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกปัญหาไปได้ค่ะ และมื้อนี้พวกเฮากะรอชมรอเชียร์ผู้ใหญ่บ้านที่คอนเสิร์ตอยู่บ้านพี่ดิวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ข่มใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา โพสต์ล่าสุดนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วอ่ะพี่น้อง สาวโบแบ้เห็นก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตาม ขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านทุกเรื่องราวค่ะพี่น้อง จากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ข้อความนี้นะคะก็มี เอฟ ซี ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ทุกคนก็บอกว่าเดินหน้าอย่าหันหลังที่สุดของที่สุดรออยู่ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนและบททดสอบของชีวิต วันข้างหน้าต้องดีเสมอ สู้ๆส่งกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เวลาจะเชี่ยวช่วยเยียวยาทุกอย่างกำลังใจ สู้ๆเด้อล่ะอย่าเสียน้ำตากับเรื่องอันนี้อีก เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะ ค่อยๆเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจทั้งหมด ในตอนนี้เรายืนได้ด้วยลำแข้งของเราเอง ทั้งหมดในตอนนี้เรายืนได้เพราะความเข้มแข็งของเรา สู้ๆลูกบิ๊กเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะบิ๊ก คิดฮอดนาริตะกับโตเกียวให้มาก นี่คือกำลังใจที่สุดกอดกอดส่งกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าวันนี้จะไปเจอกับอะไรมา ให้รู้ไว้นะพ่อบิ๊กว่าพวกเรา เอฟ ซี อยู่ข้างๆเสมอ นี่ก็เป็นกำลังใจจากบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ได้ส่งกำลังใจนะคะ บางคนก็บอกว่าร้องไห้บ้างก็ได้ จะทำให้สิ่งที่มันอัดอั้นตันใจได้ผ่อนคลาย เราเลือกที่จะเดินหน้าแล้ว เวลาจะเยียวยาทุกอย่างเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะพี่น้อง และก็อีกหลายคอมเมนต์นะคะ มากกว่าเกือบ เก้าร้อย คอมเมนต์ แล้วก็ถูกใจเกือบ สามหมื่น ถูกใจนะคะ แล้วก็แชร์อีกยังไม่นับเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขามาส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในมื้อนี้ และมื้อนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นอนว่าเพิ่นก็ต้องเดินทางไปขึ้นเวทีคู่กับแพรวพราวอย่างแน่นอนที่บ้านของพี่ดิวนะคะ ที่พี่ดิวเนี่ยจัดฟรีคอนเสิร์ตให้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยได้มาชมคอนเสิร์ตฟรีๆ โดยไม่เสียเงินค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่เสียค่าบัตรอะไร เพราะพี่ดิวอยากจัดให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ งานนี้นะคะ เอฟ ซี ก็คือแห่ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละว่า ทุกอย่างมันต้องผ่านพ้นไป ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเรา มันก็จงจบที่ตัวเราเนาะพี่น้องเนาะ ใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่มือนี่เฮายืนหยัดด้วยลำแข้งของเฮา เฮาเข้มแข็งด้วยตัวของเฮาเอง แค่นี้เนี่ยมันก็ดีที่สุดแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ ก็เป็น อ่า สิ่ง อ่า โพสต์โพสต์หนึ่งที่สาวโบแบนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เป็นโพสต์ล่าสุดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเนาะ เพิ่นก็คงจะมีเรื่องราวที่อัดอั้นตันใจ อัดอั้นอยู่ในหัวใจของเพิ่นนั่นแหละค่ะ เพิ่นก็จังโพสต์ท่อนนี้ว่าปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร ให้น้ำตามันไหลออกมาเนาะ ข่มใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็บึ้งด้วยเนาะว่าเพิ่นเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ผู้ชายที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งเกินอายุ พยายามสร้างตัวเอง พยายามดีดตัวเองให้ขึ้นมาสู่ในจุดที่ลืมตาอ้าปากได้ นำพาครอบครัวญาติพี่น้องให้สุขสบาย ให้อยู่ดีกินดีไปน้ำกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือ ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็น เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินอายุเด็กน้อยคนหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งยี่สิบปีเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองว่ะพี่น้องนั่นล่ะ มันก็เลยเป็นแบบ เพิ่นก็ต้องแข็งแกร่ง เพราะต้องดูแลอีกคนทุกคนที่อยู่ข้างหลังอีกมากมาย บ่ว่าสิเป็นลูกๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก หรือแม้แต่น้องนาริตะกับน้องโตเกียว ก็คือลูกสาวและลูกชายของเพิ่น ที่เพิ่นต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถของพ่อคนหนึ่งที่สิเฮ็ดได้นะคะ เฮาบ่รู้ดอกว่า ในใจลึกๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นจะผ่านเรื่องราวเหตุการณ์อีหยังมามากมายก็ตามแต่ แต่ณมื้อนี้เห็นเพิ่นโพสต์แบบนี้ พวกเฮา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้ผ่านพ้นทุกเรื่องราวทุกอุปสรรคไปให้ได้นะคะ และเชื่อว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่นะคะ ก็เข้าใจที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ ก็เข้าใจเด็กผู้ชายคนนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจออะไรมาบ้าง ถึงได้เป็นแบบนี้ ถึงได้ จุกขนาดนี้ ถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้ก็คงจะสุดๆแล้ว ถึงได้ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ ถ้าบ่สุดก็คงบ่ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้นะคะ ผู้ใดก็ รอชมรอเชียร์กำให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่บ้านของพี่ดิวได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่ดิวก็โพสต์แล้วเนาะมื้อนี้นะว่าพี่ดิวเนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวรอเลย อ่า เตรียมตัวรอเลย พี่ดิวเนี่ยจะเปิดงานเนาะ เดี๋ยวก็ซีซองอีกก่อนเนาะพี่น้องว่าพี่ดิวเนี่ยพูดว่ายังไงบ้างล่าสุดนะ เพราะว่ามื้อนี้ทุกคนก็จับตามองเนาะว่า อ่า มื้อนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะ ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่บ้านของพี่ดิวหรือไม่นะคะ นี่แหละค่ะ หลายๆคนก็จับตามองว่าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะไปขึ้นคอนเสิร์ตที่บ้านพี่ดิว แต่ทุกคนก็ต่างลงความเห็นกันว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ติดต่อและดิวงานกับพี่ดิวไว้เป็นที่เรียบร้อยก็คือดิวงานไว้เป็นการส่วนตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังไดเพิ่นก็ต้องไป แต่หลายๆคนก็ออกอาจคอมเมนต์มาว่าอาจจะเป็นเวทีสุดท้ายหรือเปล่าที่จะไปขึ้นรับเชิญคู่กับบอสแพรวอันนี้เขาก็บ่ทราบได้เนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิสุดท้ายหรือว่าบ่สุดท้าย เพราะสุดที่สุดแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางคุณแพรวพราวเนี่ยเพิ่นคุยกันเออทางบอสแพรวกับทางบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นคุยกันเฮาก็บ่รู้หรอกว่ามันสิเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายหรือการขึ้นเวทีรับเชิญครั้งสุดท้าย เราก็รอเจ้าตัวเนี่ยเพิ่นออกมาแถลงเนาะ รอเจ้าตัวก็คือรอบอสบิ๊กบอสแพรวเนี่ยเพิ่นออกมาโพสต์ว่าเออคอนเสิร์ตนี้สิเป็นสุดท้ายหรือว่าจะมีอีกหลายๆงานที่ว่ารับเชิญไว้ร่วมกันหรือเปล่าที่สิต้องไปแสดงร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยล่ะเฮาก็การอรอชมรอเชียร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ แต่เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโพสต์ข้อความนี้หลายๆคนก็ต่างส่งกำลังใจนะคะ แต่มื้อนี้นะคะจ้างหมอลำไยมาแล้วค่ะพี่ดิวก็คือ สิบห้า เมษายนนี้พี่ดิวก็บอกว่าคืนนี้เจอกันนะคะพี่น้องพี่ดิวก็พาชม และเพื่อนก็บอกว่างดดราม่านะคะ งดดราม่าเพราะว่าบ่อยากให้เป็นกระแสดราม่าเพราะว่าตอนเนี้ยพี่ดิวจัดงานเพื่อชาวบ้าน หมอลำแสงทองฟินแลนด์ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คือจัดงานเพื่อชาวบ้านพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้ดราม่าว่าเออ ทำไมเออเพิ่นอันแพรวพราวกับบอสบิ๊กเนี่ยกำลังมีปัญหากันอยู่เป็นหยังพี่ดิวจังให้มาทั้งคู่ก็คือเพิ่นน่ะมีสปิริตในการทำงานกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่ดิวก็เลยบอกว่างดดราม่านะคะว่า ทำไมจ้างอ่าวงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็หมอลำแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานำกัน พี่ดิวก็บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้จะดีกว่าการที่จะมาดราม่าค่ะพี่น้อง